หลังจากที่ว่าไปตัดไม้ไผ่มาแล้วก็มาเหลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ มาเฮ็ดเป็นมัด ก็ลูกสาวกำลังจัดเฮ็ดเป็นมัด เนาะคันเฮ็ดที่ว่าจะมัดก็เอาไม้เอายาง ก็มีอยู่ไม้ตอกเนาะแต่ว่าใช้เป็นยางติดรถตัดมุนๆเลย วิธีการเฮ็ดแบบนี้ ก็ได้ประมาณว่าโล โลเท่าใด โลกับหนึ่งขีดเนาะเพื่อว่ามันแห้วมันจะลดลง อืม ใช้เวลาอยู่ประมาณ เท่าใดเดียว เกือบหนึ่งหรือว่าสองนาทีพู้นแหละเนาะประมาณว่าสองนาที จั่งค่อยแล้ว ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ได้ประมาณว่า สองหมื่น หรือว่าสิบสองกิโลปลาย วิธีการก็คือเฮ็ดแบบนี้มัดตอก ก็ถือว่าสำเร็จการเฮ็ดไม้ปิ้งหรือว่าไม้ย่าง เนาะไม้ปิ้งปลาปิ้งเป็ดปิ้งไก่ไปซั้นแหละ เออ ก็แบบนี้ก็ส่งออกสู่ตลาดบัดนี้นะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะที่สุจริต เออ เฮ็ดไม้ปิ้งหรือว่า ไม้ย่างปลาปิ้งปลาปิ้งเป็ดปิ้งไก่ ก็พอมีรายได้เข้าสู่ครอบครัว